แล้วก็ตอนเช้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่า สภาพจะเป็นยังไงนะคืนนี้อาจจะก่อไฟพิงไฟอะไรแถวนี้นะฮะ
เอาแล้วเพื่อนคุณอีกคนนึงทำไมไม่พูดไม่จาเลยกินอย่างเดียว
มันกินอย่างเดียว มันไม่ช่วยทำมาหากินมันกินอย่างเดียว เพื่อนซี้พาชิวมาลงที่อำเภอห้วยลาดจังหวัดบุรีรัมย์ฮะบ้านผมเองเออไม่ต้องอะไรมาก <laughs> บ้านผมเองนะครับวันนี้นะครับผมนะฮะกับเพื่อนซี้พาชิวนะครับพามาลุยพามาดู สระบ้านผมนะครับทีนี้เลี้ยงปลาไว้เออใช่ก็คือเราจะมาหว่านแหที่บ่อปลาเรานะฮะไม่รู้ว่าได้กี่ตัวเราไปดูกัน
นะ โอเคไป ก็นี่คือบรรยากาศบ้านเพื่อนแจ็คนะครับผม
เออเหมาะเลยเหมาะกับการทำปาร์ตี้ปาร์ตี้เดี๋ยวเราปาร์ตี้คืนนี้
ก็ อ่ารับซื้อข้าว ข้าวเปลือกนะครับ
เออรับซื้อข้าวเปลือกด้วยถ้าใคร
เป็นเหมือนอ่าเขาเรียกอะไร
สนใจก็มา
ลงสีเหรอ
ร้านข้าวร้านข้าวรับซื้อข้าวเปลือกถ้ายังไงก็เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ก็
ร้านข้าว อ๋อ ข้าวเปลือก
แวะมาได้เอาข้าวมาขายได้นะ
เออเอาข้าวมาขายได้โอเค
ที่ บ้านตะไคร้อำเภอห้วยลาดจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ
โอเค นี่ก็เป็นบรรยากาศหลังบ้านเพื่อนแจ็คนะครับโอ้โหนี่ครับ
วิวใช่วิววิวดีวิวสวยเทพ ได้เวลายัง ได้เวลายัง
ได้เวลาหว่านแหเอาปลาแล้วครับ
เออ
เต็นท์พร้อมโอ้โหบรรยากาศได้ครับทุกคน ตอนนี้
นี่มาดูอย่างมาดูอย่างมี
โอ้ยนี่หนูครับ
มีหนูด้วย
หนูย่างเสร็จแล้วอืมอยากกินหนูอ่ะหอมชิบหายเลยไปไปหว่านแหก่อนเอาปลาก่อน
หนูย่างอ่า อ่าเทพจัดจัดการ
มึงถือแหมาอย่างดีมึงให้นะเทพหวานเหรอโอ้โห
เดี๋ยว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 กูทำให้ดูทำให้อ่าหาหนึ่งหาหนึ่งอ่า
เพื่อนซี เออเดี๋ยวให้ให้มันโชว์ฝีมือหน่อยให้มัน
เดี๋ยวมาดูดูนะคอยดูนะ
<laughs> ดูดูไอ้แจ็คมันจะหว่านเป็นหรือเปล่า
ตามมาตามมาตามมา
เออ
ดูนะ
ถือแหอย่างคือเลยเอามาให้นะเทพหวาน
อันนี้บ่อปลาธรรมชาติ
โอเคบอกปลาธรรมชาตินะ
นี่ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะหวานได้หรือเปล่า
รีบหว่านนะเว้ยถ้าหว่านไม่ได้จะได้วิ่งไปตลาดทันนะเว้ย
เฮ้ยดูถูกฝีมือ คอยดูคอยดู
ตรงนี้ก็จะเป็นหลังบ้านของเพื่อนแจ็คนะครับตอนนี้เรากำลังจะ ทำพิธีพิธีกรรมการหว่านแหนะครับก็ผมรอมันประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย มันยังจับแหไม่เป็นเลยอ่ะ มึงให้นาเทพทำดีกว่าไหม
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยดูก่อนนี่เออได้แล้วได้แล้ว
อ่าโอเค
เออ
จะดูมันจะหว่านได้จริงป่ะเนี่ย
เนี่ยนี่เราทำงี้
เคยหว่านแหปะเนี่ย
เป็น เป็นก็เป็นนี่เออแต่นานแล้วนะประมาณสิบปีแล้วนะ
เออ
ไม่เคยหว่านแล้วก็จำไม่ได้ว่า
นี่ไม่คิดจะถอดแว่นหน่อยเหรอเพื่อน
เออต้องรอไว้ก่อน
<laughs>
<laughs> โอเค
โอเค
เพื่อน
อ้าว ดูดูนะเทพดู แล้วเชือกกันไปผูกกับแหลงไปยังไงทีนี้
ปีแล้วสิบปีแล้ว ไม่เคยหว่านเลย
เอามาดูมาดูดูแจ็คหวานแหหน่อยแล้ว
เอ
<laughs>
อจริงไหม
ใครก็มาอย่างนั้น
เดี๋ยวเราเทพลงไปนะ
อีกข้างนึงยังไม่จับเลย
ยังไง
ปล่อยมันปล่อยมันเอ้าองโยนโยนแหเอาโยนแห
จับนี้เลย อย่างนี้นะ โอเคจับอย่างนี้ โอเคนะ นับหนึ่งสองสาม เอ้ย
เออ
แตกนิดหนึ่งแตกนิดหนึ่ง
ลงไปดิลงไปดิ
เฮ้ยเดี๋ยวลง
ไอ้แจ็คลงไปดิ เอ้ย โอ้ยมึงแค่เทียบลง
เออมันแตกนิดหนึ่งแตกนิดหนึ่ง
เฮ้ยถ้าได้ปลามานี่โคตรฮาเลยนะ
แตกแตกนิดหนึ่งนะเมื่อกี้อะแตกนิดหนึ่งเออ เมื่อกี้ลืมแต่เมื่อกี้ลืมไป
เชือกก็ไม่ผูก
ไม่ได้หวานสิบปีแล้ว เมื่อก่อนหากินเรื่อยเลยหากินแถวนี้เรื่อยเลย
สามสองหนึ่ง
โอเควันนี้นะฮะพวกผมได้ ดาวหนูมานะได้หนูมาสามตัวตอนนี้จะเอาหนูมาให้ดูสองตัว นะครับอันนี้ชื่อว่าหนู
หนูพุก
หนูพุกใช่หนูพุกนี่มันกินได้ ถ้าหนูบ้านกินไม่ได้ อันนี้หนูพุกก็เพื่อนเพื่อนผมเลี้ยงเอง
ถ้าหนูคาราโอเกะแพงหน่อยครับ
อันนี้เมนู อันนี้อันนี้เป็นเมนูเมนูย่าง มันเลยเพิ่งย่างเสร็จใหม่ๆกับน้ำจิ้มนะฮะน้ำจิ้มนี่ก็ธรรมดา น้ำจิ้มน้ำปลาน้ำพริกน้ำปลาชูรสแล้วก็มะนาวมะนาว
อ่า น้ำจิ้มยกยกยกน้ำจิ้มโชว์หน่อยสิยกน้ำจิ้มโชว์หน่อยสิ
อืมโอเค
บ้านบ้านครับมาบ้าน
เฮ้ย นี่ไงตัวที่สาม ใครกินไปแล้ว ต่อมันกินไปครึ่งหนึ่งแล้ว โอเคมาลองดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ จัดไปเลย ฉีกเลยครับไม่ต้อง อะไรมากนะครับบ้านๆกัน นะบรรยากาศพักผ่อนกับเพื่อนซี้พาชิวเนาะวันนี้พาชิวมาเป็นหนู
ดูครับการฉีกหนูครับ
อืม
โอ้โหฉีกได้น่ากินมากเลยครับท่านผู้ชม เพื่อนๆครับดูครับอืม
อืม
ว้าบ
อืม
เข้าไปแล้วครับหนึ่งชิ้น
สิ่งแรกที่ลิ้นผมสัมผัสได้เลยนะ คือความมันของหนู
และเปรี้ยวของน้ำจิ้ม
อืม
อืม
มันตัดกัน
น้ำจิ้มก็อร่อย ความมันของหนูแล้วมันหอมอ่ะ
คือคือเนื้อมันหอม
สมใจอยากแล้วนะ
เนื้อมันหอม ใช่ใช่ใช่
สมใจอยากแล้วครับอยากกินหนูย่างครับ คืออย่างที่บอกครับหนูนาตอนนี้ถ้าจะหาคือหาไม่มีหรอกครับนี่คือเป็นหนูฟาร์มนะครับมาจากเพื่อน
อืม อืม
เพื่อนของเพื่อนแจ็คนะครับ
อืม
สมัยเรียนมัธยมใช่ไหม
ใช่ใช่
เขาเปิดฟาร์มเลี้ยงหนูหนูหนูพลุกนะหนูหนูพุกหรือหนูพุกนี่แหละผมเรียกไม่ถูก เขาเลี้ยงขายนะครับ ก็เขาบอกว่าหนูตัวเนี้ย
อืม
จะต่างกับหนูนาตรงที่ว่ามันจะไม่มีกลิ่นคาวเท่าไหร่
และและสะอาดกว่า
สะอาดกว่าแล้วก็เนื้อจะอร่อยกว่ามันกว่าครับ
เพราะเขาเลี้ยงอย่างพิถีพิถัน
ก็
เขาให้กินกับข้าว
สมคำล่ำลือที่เขาพูดอ่ะ
เขาให้กินเฉพาะข้าวเปลือก
ใช่
อืม
แล้วเขาคัดสรรมาอย่างดีนะเออแถมให้ด้วยตัวหนึ่ง
แต่ แต่หนูนาปกติมันจะกินทั้งหอยอะไรเงี้ย
อืมมันก็เลยขาว
แต่ กินหอยกินปูใช่ไหมแต่ทีนี้หนูที่เขาเลี้ยงในฟาร์มก็ให้กินในข้าวเปลือกอย่างเดียว
อืม ใช่ใช่ใช่เพื่อนกับบรรยากาศบ้านผมนะ
อืม
รีแลกซ์กันนะฮะรีแลกซ์กันวันนี้ก็เอาบรรยากาศมาให้ชม นะครับว่าเออเราได้ไปเที่ยวที่ไหนกันนะฮะ แล้วถ้ายังไงคลิปหน้า ถ้ามียังไงก็เนาะติดตามกันนะ ทางเพจทางเพจ YouTube และ Facebook เนาะเพื่อนซี้พาชิวนะฮะ วันนี้ก็ ขอตัวลาไปกับหนูตัวนี้เลย หนูพุก <laughs> เดี๋ยวจะทิ้งทิ้งลิงก์เอาไว้ ลิงก์เอาไว้ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะไปดูฟาร์มเขาเลี้ยงกันยังไง แล้วก็ ขายยังไงราคาเท่าไหร่อะไรยังไง เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ แล้วก็เพจเพจไว้เดี๋ยว search search เข้าไปดูเลย คนเลี้ยงนะฮะ โอเคสุดยอดมาก
เพิ่งจบพูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อย พูดไปพูดไป
แล้ว
กินให้หมดก่อน
ไอคนกินก็กินไปกินไปพูดพูดไปพูดไปอันนี้รอจังหวะมันพูด ผมจะได้กินบ้างไม่ใช่
ไม่วันนี้มึงเป็นพิธีกรพูดพี่พูดพี่ยังไม่
อ๋อ
มันยังคลิปมันยังสั้นไปพูดอีก
อ๋อ อ๋ออันนี้อันนี้กำลังอร่อยอยู่ใช่ไหม
เออเอาไปพูดบรรยากาศ บอกเพื่อนบรรยากาศเนาะ
โอเค นะครับ บอกบรรยากาศบรรยากาศไม่มีอะไรมากก็ลูกทุ่งลูกทุ่งสมัยเด็กๆผมวิ่งเล่นตรงนี้ประจำตรงนี้ที่สถานที่แห่งนี้ก็คือผมนอนมาหมดแล้ว ก็คือเอ่อเมื่อก่อนวัยรุ่นแล้วก็ ขี้เมาพูดง่ายๆขี้เมาเพื่อนเพื่อนเพื่อนฝูงเยอะ
ครับผม
แล้วก็ เป็นคนค่อนข้างมีเพื่อนฝูงเยอะแล้วก็ พากันมานอนหาปูหาปลาแล้วก็
เป็นคนกว้างขวางว่างั้นเถอะว่า
ไม่ไม่ไม่กว้างขวางหรอกแต่เพื่อนเพื่อนเยอะแล้วก็มาหาหาหอยหาปูหาปลาแล้วก็ หาเด็ดผักบุ้งไปกิน <laughs> ไม่มีเงินกินเหล้ากินเหล้าหมดแล้วก็ซื้อซื้อซื้อเหล้ามา
อ่ะดูครับ มีมีมีสระเลี้ยงปลาอยู่ข้างๆเลยนะครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับอืม
อ่า กับประมาณหกโมงเย็น พระอาทิตย์กำลังตกดินเลยนะเทพดูพระอาทิตย์ตกดิน
อืม สวยหรูไหมครับ
ทุ่งทุ่งนาแสนกว้างใหญ่
เป็นอะไรที่ perfect มากเลยกับชีวิต
แล้วเอาลำโพงมาด้วยลำโพงมาด้วยต่อลำโพงแล้วก็เปิดเพลงฟัง นะครับมีเต็นท์เต็นท์สองเต็นท์ตอนวันนี้วันนี้และคืนนี้เราจะนอนที่นี่กันนะฮะ ถึงเช้าเลยนะครับ แล้วก็ตอนเช้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่า สภาพจะเป็นยังไงนะคืนนี้อาจจะก่อไฟพิงไฟอะไรแถวนี้นะฮะ
เอาแล้วเพื่อนคุณอีกคนนึงทำไมไม่พูดไม่จาเลยกินอย่างเดียว
มันกินอย่างเดียวมันไม่ช่วยทำมาหากินมันกินอย่างเดียวเอาแล้ว
เรื่องของชอบครับ วันนี้ให้ยกยกให้เป็นบันของมันเลยพูดไปเลย พูดไป
เออพูดไปเลย
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เพื่อนซีบาจิวขอลาตัวขอตัวลาไปก่อน
เออ ลากันไปก่อน
ขอสักชิ้นหน่อยดิ
แย่งหนูกันกินแล้ว
ยก ยกยกโชว์สักตัวดิ โอ้โห
บ๊ายบายเพื่อนบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
โอ้ เหมือนกระป๋อม